ขอกราบสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลังเกมนะครับ เป็นช่องที่จะนำข่าวสารในวงการฟุตบอลมาบอกกล่าวเล่าสู่ให้ท่านผู้ชมได้อัปเดตเป็นประจำทุกสัปดาห์ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับ Antony เด็กใหม่ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ฟอร์มเจ๋งนัดแรก ฉลองการทำประตูในเกมที่พบกับอาร์เซนอล หลังเซ็นสัญญาแค่ สี่ วัน Antony ที่เพิ่งย้ายมาจากอาแจ็กซ์และเซ็นสัญญาเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ได้มีรายชื่อลงสนามเป็น สิบเอ็ด คนแรกให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงปืนใหญ่อาร์เซนอล และได้ระเบิดฟอร์มเปิดหัวซัดประตูแรกให้กับแมนยู ทำให้แฟนบอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดถึงกับทึ่งก่อนพักครึ่งเวลาแรก ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างสมบูรณ์แบบสำหรับ Antony นะครับ นักเตะชาวบราซิลวัย ยี่สิบสอง ปี โดยเจ้าตัวเพิ่งมาถึงด้วยค่าตัว แปดสิบห้า ล้านปอนด์ในสัปดาห์นี้ แต่ก็ถูกเอริกเทนฮากส่งลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง ในเกมที่พบกับอาร์เซนอลด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง และก็ได้มีคำถามจากสื่อนะครับว่าทำไมถึงเลือกใช้ Antony ที่เพิ่งมาถึงได้เพียงแค่ สี่ วัน เทนฮากก็ได้บอกนะครับว่าเขามั่นใจว่า Antony เข้าใจในระบบของเขาเพียงพอ จากที่เคยทำงานร่วมกันในลีกฮอลแลนด์ และได้กล่าวเพิ่มอีกนะครับว่าเขารู้สไตล์ในการเล่นและสิ่งที่เราคาดหวัง ด้วยความเร็วของเขา เขาสามารถเลี้ยงผ่านเอาตัวรอดแบบตัวต่อตัวได้จึงเลือกที่จะใช้งานเขา นี่ก็เป็นคำกล่าวของอีริก เทนฮากที่ตอบสื่อนะครับ และหลังจากเกมดำเนินมาถึงนาทีที่ สามสิบสี่ ซานโชได้บอลเข้ามาทางด้านซ้าย แล้วส่งมาให้แรชฟอร์ดที่อยู่ด้านใน หลังจากนั้นแรชฟอร์ดก็ได้ไหลต่อให้ Antony ปั่นด้วยเท้าซ้ายโค้งผ่านแอรอนแรมเดลเข้าประตูไปแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์โดย Antony เขาดีใจอย่างบ้าคลั่ง ฉลองประตูเปิดตัวกับเพื่อนร่วมทีม ในครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด Antony ก็ได้เปลี่ยนตัวออกจากสนามกับคริสเตียโน โรนัลโด และอาร์เซนอลก็ได้ตีไข่แตกในนาทีที่ ห้าสิบเก้า จากซาก้า แต่ไม่นานแมนยูก็ได้แรชฟอร์ดมาทำสองประตูในนาทีที่ หกสิบห้า และนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ จบเกมแมนยูเอาชนะจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลไป สามประตูต่อหนึ่ง หยุดสถิติชนะรวดของอาร์เซนอลได้สำเร็จ นี่ก็เป็นข่าวคราวในวงการฟุตบอลที่ผมนำมาฝากในคลิปนี้ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดผิดเพี้ยนประการใด ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และพบกันใหม่หลังเกมในคลิปหน้า ขอขอบคุณครับ